เข้าวัดเอาสิริมงคล “จินนี่” ลูกสาว “ใหญ่ฝันดี” เข้าพิธีแต่งงานแบบไทยเรียบง่ายและสวยสง่างามมากค่ะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชประทานน้ำพระพุทธมนต์ “จินนี่” จุฑาภักดิ์ จรรยาธนากร และเจ้าบ่าวนภัสกิติญาณทรัพย์ และในโอกาสพิธีหมั้นและมงคลสมรสสองครอบครัวปลาบปลื้ม ในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 เจ้าพุทธคุณสมเด็จพระสังฆราชเสด็จออกตำหนักอรุณ ประทานวโรกาสให้คู่บ่าวสาวจุฑาภักดิ์ จรรยาธนากร และนภัสกิติญาณทรัพย์ พร้อมทั้งครอบครัวกิติญาณทรัพย์และครอบครัวจรรยาธนากร เข้าเฝ้ารับประทานน้ำพระพุทธมนต์และโปรดประทานพรในโอกาสจะประกอบพิธีมงคลสมรส นับเป็นมงคลชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปี พร้อมกับการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวอย่างอบอุ่น โดยพิธีครั้งนี้จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย เฉพาะคนในครอบครัว หลังจากเสร็จพิธีได้มีการทานข้าวร่วมกันภายในครอบครัว ญาติสนิทสองฝ่ายแบบเรียบง่ายค่ะ